ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้ผมได้นำเอากรณีศึกษาเป็นเรื่องของการที่ ข้าราชการเนี่ยนะครับลาแต่ว่าลาโดยที่ไม่ได้บอกไม่ได้ขออนุญาตผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับแล้วถูกลงโทษลดขั้นเงินเดือนเนี่ยชอบด้วยกฎหมายแล้วหรือไม่ นะครับซึ่งเป็นกรณี ศึกษาเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อบ 37/2562 นะครับ เราลองมาดูในรายละเอียดกันนะครับ ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นพนักงานเทศบาลถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยฐานขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชานะครับไม่ตั้งใจปฏิบัติราชการให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ไม่อุทิศเวลาให้กับทางราชการโดยการทอดทิ้งหน้าที่ราชการนะครับ ซึ่ง นายกเทศมนตรีเนี่ยได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนซึ่งคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วเห็นว่าผู้ฟ้องคดีจงใจขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรไม่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เกิดผลดีหรือความก้าวหน้าแก่ราชการนะครับ โดยไม่อุทิศเวลาของตนให้กับทางราชการละทิ้งหน้าที่หรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการอีกทั้งยังเคยถูกลงโทษทางวินัยเนื่องจากละทิ้งหน้าที่การปฏิบัติราชการ และกระทำผิดในเรื่องขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชามาก่อน และก็ยังคงกระทำผิดซ้ำในลักษณะเดียวกันอีก นายกเทศมนตรีจึงมีคำสั่งลงโทษลดขั้นเงินเดือนผู้ฟ้องคดี1ขั้นนะครับซึ่งผู้ฟ้องคดีก็ไม่เห็นด้วยจึงได้อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวและก็ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองนะครับ ทีนี้เนี่ยแนวคำวินิจฉัยของศาลนะครับ กรณีที่ผู้ฟ้องคดีเนี่ย มีพฤติการไม่มาปฏิบัติราชการโดยระบุเหตุผลว่าป่วยอยู่บ่อยครั้ง ประกอบกับผู้ฟ้องคดีเนี่ยเคยถูกลงโทษทางวินัยเรื่องของการลดขั้นเงินเดือน1ขั้น อันเนื่องมาจากไม่มาปฏิบัติราชการโดยไม่แจ้งผู้บังคับบัญชาไม่เขียนใบลาตามระเบียบการลา มีการแจ้งเตือนแต่ไม่ได้ชี้แจงเหตุผลมาก่อน จึงมีเหตุอันสมควรที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยจะใช้ดุลพินิจสั่งให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยยื่นใบรับรองแพทย์ประกอบใบลาป่วยก็ได้นะครับ ซึ่งเมื่อข้อเท็จจริงตามคดีนี้มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าผู้ฟ้องคดีมีเจตนาขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาและมีพฤติกรรมกระทำผิดวินัยฐานขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชาและฐานไม่ตั้งใจปฏิบัติราชการให้เป็นไปตามกฎหมายและฐานไม่อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการโดยการทอดทิ้งหน้าที่ราชการตามที่ถูกกล่าวหา อันเป็นการกระทำผิดวินัยตามประกาศคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัด เรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการสอบสวนการลงโทษทางวินัย การให้ออกจากราชการ การอุทธรณ์และการร้องทุกข์ ซึ่งเป็นการประพฤติผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรงนะครับ ประกอบกับผู้ฟ้องคดีเคยถูกลงโทษลดขั้นเงินเดือน จากการกระทำความผิดซ้ำในลักษณะเดียวกันตามคดีนี้อีก การที่ผู้บังคับบัญชามีคำสั่งลดขั้นเงินเดือนผู้ฟ้องคดี จึงเป็นการใช้ดุลพินิจโดยชอบแล้วนะครับ พิพากษายกฟ้องของ ผู้ที่ฟ้องคดีก็คือพนักงานเทศบาลที่ถูกสั่งลงโทษ ตัด ลดขั้นเงินเดือน1ขั้นนะครับ ซึ่งศาลก็เห็นด้วยกับ การพิจารณาของนายกเทศมนตรีนะครับ